ครับผมสวัสดีครับ แฟนคลับแฟนเพจ สู่คู่สู่คน วันนี้กันวันที่17ครับผมเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2563ครับผม วันนี้ก็สิเดี๋ยวงัวไปส่ง แฟนคลับทางอำเภอป่าติ้วนะครับเนาะ เป็นงัวแม่ลูก แม่เพิ่นผสมไว้ได้ เดือนหนึ่งกับ2 มื้อครับผมผ่านรอบมาแล้วเนาะครับเนาะ ก็มั่นใจอยู่ว่าสิติดครับผม เป็นงัวแม่ลูก ลูกแม่ สมไว้พร้อม นี่ครับตอนนี้เพิ่นกำลังจะเดินทางไปเอางัวขึ้นรถแล้วครับผม เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่
วางไหนเนาะคือมาแบบนี้เนาะ บ่ไป ก็บ่ไป มาเว้านี่เว้าหันให้อี
เพิ่นอยากให้ไปน้ำครับผม
ยาก็ได้
ก็สิได้ไปน้ำเพิ่นคือเก่าครับผมกินข้าวแล้วบ่
ยาก็ได้กินสมบูรณ์
โอ้ไปกินหุ่นเลยติ
ใส่แม่พระเอกก็แต่งตัวใส่แม่พระเอก
เอาไปกินของพุ่นแล้วเนาะ
อ๋อ
ไปกินของไอ้พุ่นดิ
พอดีพอดีล่ะเขาเจ้าแฮงอยากให้ไปถ่ายคลิปให้อีกอยู่โอ้ เดี๋ยวก็สิได้ไปคือบ้านน่ะ
เอา
รับปากเขาเจ้าเราบ่ไปเขา
กับไผว่าบ่ให้ไปโอ้ย อะไรเอิ้นไปแจ้งตัวมาดิเลยดิ
เอ้ย <laughs> บัดนี้ซื้อเบียร์เข้ามาเลยแม่นบ่
โอ้ยมันบ่ยากหรอกอันนั้น
<laughs>
เฮ้อ
เดี๋ยวเป็นนุ่งเสียให้เรียบร้อยก่อนนุ่งส่งก่อน
เอา
ข้าวเดียวข้าวเดียวบ่โดน
เดี๋ยว เฮียนคู่ ออกจากปากทางที่เพ่งไปบ่ไก่เดียวว่าเนาะ
แม่น ครับตอนนี้กำลังเดินทางไปแล้วครับ ออกจาก หัวออกจากฟางแล้วขึ้นรถแล้วก็เนี่ยกำลังเดินทางไปครับบ้านนี้
บ้านของงัวหนองแคพู้นล่ะติ
วันนี้ผู้บ่าวซ้ำหน่อยบ่ได้มาเนาะครับวันจันทร์มาแต่ปูผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับพี่เราปูผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับ <laughs> เพิ่นว่าแต่ก่อนนี่มาเบิดเท่านั้นล่ะทางรอก็ได้ซั่นเพิ่นว่า ผมรอบ่แพ้ผู้ใดคือกันแหละว่าซั่น
ตื่น แปดตีสี่แล้ว เมื่อเช้านี่ นอนบ่หลับตื่นขึ้นมามากินกาแฟ ไม่เพิ่นว่าสิเตรียมอยู่แล้วกินให้กินก็ไปตัว
ที่จริงๆไปป้ายแดงเขาสองคนก็ดีเด้
กินง่ายพุ่นแหละ หึ
<laughs> ป้ายแดงเยอะ ไปข่อยกับเจ้าไปนำกันนี่เหรอ
ไปหยัง
เอารถป้ายแดงไปวะ ใช่
บ่ขี่นำดิ
ใช่ บ่
บ่ขี่นำ เออ
ก็เบิ่งซอยกันเด้อเนาะใช่กว่าใช่กว่า
ไม่พอ อีไตว่านี่ล่ะ
โดด โดดรถเหรอ
อีไตห้องอยู่
โดดรถ
รถผู้ใด
จัก มาหา พอเฒ่าตัวนี่จังได
บ่แม่น
พุ่นละ ผู้ใหญ่บ้านบ้านอ่าง บักอีหยังบุลืมชื่อมัน อยู่บ้านอ่าง บอกเขาเลยบ่นี่ว่ารู้จักล่ะ
ได้
ว่าออกไปแล้ว
อ๋อ
เตียนให้รู้จักตัว
อืม
ม่อนเตรียมเบียร์อันไหนมาพร้อมแล้วบ่
ได้เตรียมไว้แล้วล่ะ
มาพี่พ่อก็สิเลี้ยงอีกที่หำบัด เมาแอนรถมื้อนี้ เลขก็บ่ถือก็บ่ได้กิน ถือขายได้ขายงัวก็กินนั่นตัวเว้ากันเหรอ บ่ได้ว่านี่ เอ้ามื้อวานนี่เสียมวยเด้อ
ว่าน่ะ
เออ
เสียทั้งมวยเสียทั้งเลข
โอ้ยเสียทั้งสองอย่างเลย
ใครอยู่มีแนวใดอยู่ได้ขายงัวอยู่
เอ้าก็ได้ขายงัวนี่ล่ะ
<laughs> เอากันนั่นเนี่ย
ก็
เสียสองได้หนึ่ง